พูดถึงเรื่องโครงการนี้นิดนึง
เอ่อค่ะสำหรับเอ่อโครงการ Thailand Green Tourism นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งโครงการที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องการที่จะผลักดันสินค้ากลุ่มเอ่อ Green Tourism นะคะซึ่งเป็นสินค้ากลุ่มความยั่งยืนใน destination ต่างๆในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครเองนะคะซึ่งเราก็มีสินค้ากลุ่ม Green Tourism อยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดน่านสุราษฎร์ธานีกระบี่นะคะซึ่งเอ่อเหล่านี้เป็นจังหวัดที่เราเนี่ยคัดเลือกมาเนื่องจากว่ามีความต้องการของเอ่อนักท่องเที่ยวจากตลาด ยุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีนะคะสนใจที่จะเดินทาง ท่องเที่ยว เส้นทางท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของ Green Tourism นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราต้องการที่จะนำเสนอประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวนะคะในการเดินทางท่องเที่ยวนอกจากจุดขายหลักๆไม่ว่าจะเป็นหาดทรายชายทะเลแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวชุมชนการท่องเที่ยวเชิง การท่องเที่ยวเดินทางอย่างรับผิดชอบ respons- responsible tourism นะคะรวมถึงเรื่องของ eco tourism soft adventure ต่างๆนะคะชุมชนหรือว่าเส้นทางท่องเที่ยว ยี่สิบ เส้นทางท่องเที่ยวที่เรานำเสนอภายใต้โครงการนี้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ตามความต้องการของนักท่องเที่ยวจากผลการ survey ก่อนที่จะทำโครงการนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยได้มีการผลักดันเข้าสู่กระบวนการขายโดยการนำเสนอคอนเทนต์จากทั้ง ยี่สิบ เส้นทางท่องเที่ยวนะคะในช่องทางต่างๆของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็ผ่านทางอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆซึ่งหลังจากวันนี้เนี่ยก็จะได้มีการเดินทางลงไปเพื่อที่จะทดสอบเส้นทางหรือว่าจัดเป็น fam trip เดินทางเข้าพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบ เส้นทางด้วยกันนะคะทั่วประเทศนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวที่จะนำไปเสนอขายในตลาดต่างประเทศเนี่ยวันนี้เราก็มี ดี เอ็ม ซี รายสำคัญสำคัญนะคะที่โฟกัสตลาดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมกับเราด้วยแล้วก็ร่วมทำงานกับเราตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะเพราะว่าทาง ดี เอ็ม ซี เนี่ยจะเป็น หน่วยงานที่สำคัญที่สุดในการที่จะนำเสนอ Product เหล่านี้เส้นทางท่องเที่ยวเหล่านี้ให้กับ Tour Operator หรือว่า Travel Travel Agent ในต่างประเทศค่ะ
ก็เดี๋ยวไม่ทราบมีท่านไหนจะเสริมอะไรไหมคะ
ได้ค่ะเอ่อเดี๋ยวอาจจะให้ทางเอ่อเขตพระนครนะคะนำเสนอถึงเอ่อ เส้นทางท่องเที่ยวสีเขียว